สวัสดีครับผู้ชมนะครับผู้ติดตามทางช่อง YouTube นะครับผมอาจารย์ทวีลายมือคือแผนที่นะครับก็อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะ มาพูดถึงนะครับลายมือในรูปแบบของระบบเมทริกนะครับระบบเมทริกคืออะไรนะครับ และมีความสำคัญยังไงนะครับถ้ามาทำที่สำนักงานนะครับจะ อธิบายนะครับให้เจ้าของลายมือเข้าใจนะครับว่าการมาที่เจ้าที่สำนักงานเนี่ยนะครับจะมีความละเอียดกว่าการที่เราดูในรูปแบบของการดูออนไลน์นะครับอันดับแรกครับถ้ามาที่นี่ก็จะมีการวัดมือนะครับวัดเพื่อหาอายุปัจจุบันของเรานะครับว่าอยู่ตรงไหนของมือนั่นเองนะครับหลังจากการรู้จุดอายุนะครับว่าอยู่ตรงไหนของมือแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็คือ จะมีการทาหมึกนะครับแบบนี้ทาเพื่อให้เห็นเส้นเล็กๆนะครับที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็จะกดลงที่กระดาษนะครับแบบนี้นะ ก็จะได้รูปลายมือแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับนี่คือความสำคัญที่มาที่สำนักงานนะครับเหมาะสำหรับ เจ้าของลายมือนะครับที่ทุกคนนะครับหรือนักธุรกิจจะทำอะไรก็ตามที่มีความเสี่ยงนั่นเองนะครับถ้าเกิดจะทำอะไรจะลงทุนอะไรแล้วมีความเสี่ยงเหมาะที่จะมาที่สำนักงานมากกว่านะครับไม่ว่าจะใกล้จะไกลนะครับแต่ถ้าไม่มีความเสี่ยงอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับสามารถที่ดูจากออนไลน์ได้เลยนะครับแบบสามารถดูแบบชะตาชีวิตโดยรวมได้นั่นเองนะครับ <coughs> ทีนี้มาดูนะครับเรื่องของจุดอายุ เส้นสีแดงนี่แหละครับมีความหมายนะครับว่าเส้นสีแดงนั้นมาอยู่ตรงเครื่องหมายใดในมือของแต่ละคนนะครับไม่ใช่ว่าแต่ละมือเนี่ยไปอยู่ตรงกันนะครับเส้นสีแดงจะอยู่ต่ำอยู่สูงแล้วแต่จุดอายุขนาดคนอายุเท่ากันแต่ว่ามือยาวไม่เท่ากันก็อยู่คนละจุดเหมือนกันนั่นเองนะครับจะไม่มีใครเหมือนกันเลยนะครับฉะนั้นจุดอายุของใครของมันมือใครมือมันนะครับ เส้นสีแดงไปอยู่ตรงเครื่องหมายที่ไม่ดีในปีนั้นก็บ่งบอกถึงไม่ดีเรื่องของการเงินการงานทุกอย่างความสุขนะครับถ้าแล้วแต่มันจะไปตัดมือซ้ายมือขวาอย่างเช่นในมือตัวอย่างเนี่ยไปตัดในมือทั้งซ้ายทั้งขวาแบบนี้เดือดร้อนทั้งเรื่องของการเงินเรื่องของครอบครัวนะครับแบบนี้นะครับแล้วจะดีไหมนะครับจะเป็นแบบนี้อยู่นานไหมแล้วก็สามารถวัดเหนือขึ้นไปได้เลยครับหนึ่งมิลลิเมตรต่อปีเนี่ยก็สามารถวัดขึ้นไปอ๋อทีนี้ไปเจอแล้วประมาณสมมติว่าสองมิลอย่างนี้ก็บอกว่าคุณต้องทนนิดนึงนะเกือบสองปีเลยปีกว่าๆอย่างเงี้ยนะครับก็จะรู้อย่างน้อยๆก็ต้องรู้ทางออกนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะวัดย้อนอดีตนะครับอดีตที่ผ่านมาก็สามารถที่จะเป็นตัวชัดเจนว่าการวัดนะครับถูกต้องหรือเปล่านั่นเองนะครับเมื่ออดีตถูกนะครับมีความแม่นยำนะครับฉะนั้นนะครับอนาคตมันก็ แม่นยำแน่นอนนั่นเองนะครับนี่คือหลักของการวิเคราะห์ในรูปแบบของระบบเมทริกนะครับก็คือ คำว่าเมทริกก็คือจุดอายุนี่แหละครับคือการวัดนี่แหละนะครับมันจะ ต่างจาก การดูลายมือทั่วไปก็คือเราสามารถบอกว่าจุดอายุ ของเราอยู่ตรงไหน แล้วก็ไปเจอเครื่องหมายใดในมือถ้าเกิดสมมติว่าอย่างสมมติว่าอย่างลายมือนี้นะครับเนี่ยสมมตินะเนี่ยอย่างสมมติว่าจุดอายุอยู่ใต้เส้นสีดำเนี่ยนะครับสมมติว่าวัดที่สำนักงานเนี่ยแล้วเกิดนึกอยากทำธุรกิจอย่างเงี้ยนะครับสมมติก็เตรียมตัวเจ๊งได้เลยนะครับเนี่ยแบบเนี้ยสมมติว่าแต่ถ้าเกิดเขาอายุอยู่ตรงนี้นะครับกำลังจะเกิดเครื่องหมายโชคดีเนี่ยนะครับโอ้แบบนี้เตรียมตัวรวยได้เลยนะครับฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าตัวเราจะไปเริ่มทำตอนไหนนั่นเองนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าในลายมือของแต่ละคนนะครับ จะ มีความแย่ก็แย่ทั้งหมดไอ้ไม่ใช่ว่าจะดีก็ดีทั้งหมดฉะนั้นมันจะมีทั้งดีและเสียตลอดนะครับสลับไปสลับมาแต่คนดวงดีก็คือคนมีบุญเก่านะครับส่วนมากจะไปทำอะไรแล้วตรงจุดเขาเรียกว่าตรงนะครับอยู่ดีๆก็เนื่องจากพอ <coughs> ลายมือบอกว่าให้เสียนะครับอยู่ดีๆเขาก็จะไปซื้อที่ซื้อทางซื้อบ้านซื้อรถอย่างเงี้ยนะครับแต่ลายมือที่บอกว่าจะได้กลายเป็นว่าไม่ได้ทำอย่างเงี้ยนะครับมันก็แล้วแต่บางมือนะครับฉะนั้นไม่สามารถที่จะเหมือนกันได้แต่ถ้าเกิดมาเป็นแบบนี้นะครับลายมือของเราก็คือลายมือคือแผนที่ผมก็มีหน้าที่ที่บอกว่าลายมือของคุณเนี่ยเป็นแผนที่ช่วงนี้เป็นไอ้นั่นไอ้นี่นะบอกแค่นั้นนะครับผมไม่สามารถที่จะไปบังคับได้ว่าทำหรือไม่ทำนั่นเองนะครับนี่คือลักษณะของ <coughs> รูปแบบการดูลายมือและรูปแบบของระบบเมทริกนะครับ ทีนี้เลยนะมาดูเลยนะครับว่าลายมือนี้นะครับ เป็นยังไงนะครับจุดอายุของเขาเป็นยังไงแล้วก็ในลายมือนี้มีอะไรบ้างนะครับ สังเกตนะครับนี่คือลักษณะของ ลายมือนะครับลายมือนี้จริงๆนะครับมองดูนะครับไม่ถือว่าแฟบนะครับแบบนี้ถือว่าก็ไม่ถือว่าอิ่มอูมแต่ก็ไม่ถือว่าแฟบจนเกินไปเนินนะครับเนินพุธเนินเสาร์นะครับเนินอาทิตย์นะครับเนินอาทิตย์เนินเสาร์นะครับเนินพฤหัสนะครับแบบนี้ถือว่าหนึ่งนะครับกากบาทในเนินแบบนี้ถือว่าชอบการเรียนนะครับแบบนี้ถ้าเกิดเรียนสูงๆจะดีนะครับลายมือนี้นะครับแบบนี้เนินเสาร์ก็ไม่มีอะไรเสียหายโดนตัดตรงนี้นิดเดียวนะครับแบบนี้ถือว่าโดนตัดนะครับ โดนตัดก็พูดถึงเรื่องของการงานการเงินนะครับได้มาก็ต้องมีเรื่องเสียนะครับตัดแบบนี้ <coughs> ทีนี้มาดูนะครับ เนินต่อมานะครับหลังจากเนินพุธเนินอาทิตย์เนินเสาร์เนินพฤหัสเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็เป็นเนินอังคารต่ำนะครับในมือขวานี่บ่งบอกถึงเรื่องของอาจจะไม่อธิบายเยอะนะครับเพราะลายมือนี้ทำอาชีพอิสระไม่ได้ทำอาชีพเกี่ยวกับธุรกิจ ที่ต้องใช้คนจำนวนมากนะครับคือไม่ได้ใช้ธุรกิจอะไรมากมายนะครับให้รู้ว่า แค่ให้รู้ว่ามือขวาเนี่ยนะครับเป็นมือของความเหน็ดเหนื่อยหรือเปล่านะครับจะไปประกอบกับมือซ้ายเพราะถ้าเกิดทำธุรกิจส่วนตัวในระบบเมทริกของเราจะใช้มือซ้ายเป็นหลักนั่นเองนะครับไปดูที่ว่ามือขวามือขวาบ่งบอกถึงเรื่องของเส้นสีดำนะครับเห็นไหมครับช่วงนี้เป็นเส้นลงทุนนะครับแบบนี้ถือว่าเรื่องของการเสียเงินเรื่องการการลงทุนนะครับ อันนี้นะครับลายมือนี้ถ้าเกิดตัดแบบนี้นะครับที่เห็นเนี่ยนะครับอันดับแรกมือนี้สิ่งสำคัญเลยก็เรื่องของสารสัญญานะครับจะทำสัญญาอะไรกับใครก็ตามต้องระวังให้ดีนะครับแบบนี้ถือว่าไม่ว่า สัญญาด้วยคำพูดหรือสัญญาด้วยเอกสารนะครับตรงนี้ต้องควรระวังนิดหนึ่งจะทำให้เรา เสียเงินได้นั่นเองนะครับก็คือถ้าเกิดไปสัญญาไปกู้มาแทนคนอื่นหรือไปค้ำแทนคนอื่นอย่างนี้ไม่ถือว่าดีนั่นเองนะครับนี่คือลายมือนี้ไม่เหมาะในเรื่องของการทำสัญญาเพราะว่าเส้นอีกเส้นหนึ่งก็คือมันจะตัดเนินอาทิตย์ด้วยนะครับแบบนี้ทำให้เราเกิดเรื่องเกิดราวได้นั่นเองนะครับแบบนี้ถือว่ามีโอกาสเกิดเรื่องราวได้นั่นเองถ้าเกิดเราไปทำเอกสารที่ไม่ดีอาจจะโดนฟ้องร้องแทนคนอื่นได้นะครับจำไว้นะครับมือนี้ไม่เหมาะที่จะไปค้ำประกันให้ใครนะครับและต่อมานะครับเส้น <coughs> และต่อมานะครับ ทีนี้ขอโทษนะครับไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่นะครับอาจจะมีการไอไปบ้างในช่วงของคลิป แล้วทีนี้เส้นต่อมาก็คือเส้นจิตใจนะครับเส้นจิตใจออกแนวตกร่องนะครับแบบนี้ถือว่าเป็นคนที่แบบนี้มีน้ำใจนะครับการที่มีน้ำใจนี่แหละนะครับบางทีจะทำให้เราเดือดร้อนนะครับการมีน้ำใจจะทำให้เราเดือดร้อนนะครับต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าเส้นมันออกแนวตกร่องนะครับแบบนี้ถือว่าออกแนวตกร่องแบบนี้ก็คือกลายเป็นมีน้ำใจให้คนอื่นเนี่ยมันจะเสียเงินนะแล้วก็เสียเปรียบนะครับกลายเป็นว่าแบบนี้ไปนะนี่คือลักษณะของเส้นนะครับ ต่อมานะครับเส้นสมองนะครับเส้นสมองถ้ามองดูดีๆนะครับตรงนี้ไม่ถือว่าเป็นเส้นเดียวกันนะครับแบบนี้ถือว่าเส้นสมองขาดนะครับแบบนี้ถือว่าเส้นสมองสั้นนั่นเองนะครับต้องระวังการตัดสินใจนะครับเป็นแมทเป็นเรื่องเดียวกันแล้วนะครับทีนี้นะครับมีน้ำใจแล้วก็ตัดสินใจเร็วเนี่ยนะครับเป็นเรื่องเดียวกันแล้วทำให้เสียหายได้นะครับแบบนี้ถือว่าเส้นสมองสั้นแบบนี้ถือว่าการตัดสินใจจะทำอะไรก็ตามเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะใจร้อนแล้วก็ ตัดสินใจเร็วนะครับฉะนั้นการจะทำธุรกิจอะไรก็ตามมักจะเสียเปรียบจำไว้นะครับตรงนี้มีใครมาพูดไอ้โน่นไอ้นี่เราก็เชื่อง่ายนะครับต้องระวังนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ถือว่าการตัดสินใจไม่ถือว่าดีนั่นเองนะครับตรงนี้ ย้อนมาถึงตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเส้นหัวใจเป็นเกาะนะครับแบบนี้ถือว่าการความรักไม่ถือว่าดีนะครับแบบนี้ถือว่าความรักไม่ถือว่าดีนะครับอย่างสมมติว่าอย่างเนี้ยนะครับรักเพื่อนฝูงรักในคนในที่ทำงานอะไรกลายเป็นว่าตัวเราเนี่ยนะครับรักคนอื่นแล้วไม่ค่อยได้ผลตอบแทนที่ดีนะครับกลายเป็นว่าเรารักเขาอย่างเดียวนะครับแบบนี้รักใครก็ตามมักจะเสียเปรียบนะครับรักเพื่อนฝูงรักคนนั้นรักคนนี้เรากลายเป็นว่ารักเขารักจริงแต่เขาไม่ได้รักเราเท่าที่ควรฉะนั้นการที่จะดีกับใครหรือจริงจังกับใครเกินไปต้องระวังนิดหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าไปรักเขาแล้วไปทุ่มเทให้เขาเขาอยากแบบจะเอาไอ้โน่นนี่ไปเซ็นไปค้ำอะไรให้เขาเดี๋ยวนี้มันจะเข้าสูตรของลายมือนี้เลยนะครับการตัดสินใจก็เร็วนะครับมีคนพูดอะไรก็เชื่ออย่างเงี้ยต้องระวังนิดหนึ่งนะครับไอ้ส่วนที่ผมพูดไปนะครับไม่เป็นการตำหนินะครับแต่บางบางเรื่องนะครับอาจจะยังไม่เกิดแต่อย่าลืมว่าลายมือของเรามันต้องใช้ตลอดชีวิตก็คือเส้นสมองไอ้เส้นจิตใจเส้นสมองเส้นชีวิตเนี่ยนะครับเนี่ยมันจะใช้ทั้งตลอดชีวิตเราเลยนะครับ <coughs> ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ ทีนี้มาถึงเรื่องของเส้นชีวิตเส้นชีวิตก็สั้นนะครับแบบนี้ถือว่าใจร้อนนะครับแบบนี้ถือว่าเป็นคนใจร้อนทำงานเร็วนะครับในเรื่องของการความดีของมันเนี่ยความสั้นของมันเนี่ยนะครับมันบ่งบอกถึงเรื่องของคนเป็นคนที่ทำงานเร็วนะครับในด้านของมือขวานะครับตัดสินใจเร็วทำเร็วนะครับนี่คือข้อข้อดีในเรื่องของการทำงานนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของรอบครอบต้องไปดูที่มือซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับส่วนเส้นวาสนานะครับเส้นวาสนาตั้งตรงเลยนะครับเนี่ยไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรทำอะไรก็ตามนะครับมือนี้จะต้องเหน็ดเหนื่อยจากตัวเองทั้งนั้นนะครับถึงจะถึงจะดีนะครับต้องต้องสร้างด้วยตัวเองถึงจะดีนะครับสังเกตนะครับนี่คือลักษณะลายมือของเขาแล้วเส้นสีดำตัวนี้ตัดเป็นระยะนะครับจุดอายุของเขาเนี่ยครับตั้งแต่ตัวนี้ผ่านมาแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวจะกลับไปอีกทีก็ประมาณอายุห้าสิบนะครับ ห้าสิบนิดๆนะครับก็จะตัดตรงนี้อีกนะครับฉะนั้นนะครับจุดอายุของเขาเส้นสีดำเนี่ยนะครับตรงนี้เป็นเครื่องของที่ผ่านมานะครับอายุประมาณตรงเนี้ย เส้นที่ตัดเนี่ยเราว่าที่สามสิบเจ็ดนะครับประมาณสามสิบเจ็ดเนี่ยนะครับเจอเส้นตัดในการปรับเปลี่ยนนะครับเรื่องของเส้นตัดมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องของเสียเงินนะครับพออายุสามสิบแปด สามสิบเก้าขึ้นมานี่ก็ดีขึ้นนะครับส่วนอายุของเขาเดี๋ยวนี้นะครับอายุสี่สิบเอ็ดปีสิบเดือนนะครับก็ย่างสี่สิบเอ็ดย่างสี่สิบสองแล้วนะครับจุดอายุอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะครับนี่คือจุดที่กำลังเบื่อหน่ายจุดที่กำลังเริ่มเซ็งแล้วครับตรงนี้ถือว่าเริ่มเซ็งเริ่มเบื่อแล้วครับฉะนั้นเริ่มเซ็งเริ่มเบื่อเนี่ยอยู่ที่ไหนก็เบื่ออยู่ที่ไหนก็ไม่สนุกแล้วครับช่วงนี้ถ้าเกิดคนมีงานก็คือลักษณะถ้ามีงานอยากออกจากงานนะครับแบบนี้สังเกตนะครับ <coughs> ถ้าไม่ออกจากงานตรงนั้นถือว่ามีรายจ่ายนะครับฉะนั้น สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของการเงินนะครับเรื่องของการเงินที่สำคัญเลยนะครับเรื่องของการเงินปีนี้น่าจะมีเรื่องเสียไปแล้วนะครับเพราะว่าเจอเส้นตัดแบบนี้นะครับตรงนี้วันเดือนปีโชว์มาเรียบร้อยนะครับเรื่องของการเงินมีเรื่องเสียเงินเข้ามาแล้วนะครับทีนี้ลายมือนี้จุดอายุสี่สิบเอ็ดย่างสี่สิบสองเนี่ยนะโดนตัดอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเป็นเรื่องของการเสียเงินไปแล้วไม่เป็นไรนะครับถือว่าเรื่องของการเสียเงินไปแล้วเพราะมันจะแก้เคล็ดได้เพราะลายมือตรงนี้นะครับตัดแนวฐานะเนี่ยเขาบอกว่าเราเสียเงินนะครับฉะนั้นการเสียเงินแล้วได้ของจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับกลายเป็นว่าเสียเงินแล้วได้ของจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับกลายเป็นว่า <coughs> ไม่ทราบว่าเอาเงินไปทำอะไรแค่นั้นเองแต่ให้รู้ว่านี่คือเงินที่เสียให้กับบางทีบางท่านนะครับก็เสียส่งกลับบ้านให้ครอบครัวก็ได้นะครับเมื่อนี้กลายเป็นแบบนั้นไปนะครับ ส่วนจุดอายุนะครับสิ่งที่ดีเนี่ยจุดอายุของเขาต้องผ่านจุดสีฟ้านี้ขึ้นไปนะครับถึงจะมีวิกตอรี่แตกขึ้นนะครับตรงนี้ต้องผ่านอายุประมาณนะครับต้องสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดขึ้นไปนะครับจำไว้นะครับดวงนี้ในมือขวาจะทำอะไรสำเร็จต้องผ่านอายุสี่สิบหกขึ้นไปก่อนนะครับสี่สิบหกขึ้นไปก่อนถึงจะดีนะครับทีนี้มาดูที่ตรงนี้สี่สิบหกดีจริงไหม นะครับตรงนี้ โอเคนะครับวันนี้หนึ่งสี่ใช่อายุสี่สิบหกขึ้นไปนะครับ อายุสี่สิบหกปีขึ้นไปเรื่องของการเงินดีนะครับแบบนี้อ่าเนี่ยถึงตรงนี้นะครับถึงจะดีนะครับฉะนั้นการจะทำธุรกิจหรืออะไรก็ตามการจะออกจากงานปีนี้ถือว่าต้องห้ามก่อนนะครับอย่าเพิ่งออกจากงานนะครับเกาะงานไว้ให้แน่นก่อนนะครับในเรื่องของลายมือนะครับตรงนี้อายุสี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสามเนี่ยนะครับยังไม่เป๊ะนะครับแต่สี่สิบสี่ก็ยังพอได้แล้วล่ะนะครับสี่สิบสอง สี่สิบสามเนี่ยนะครับ อยู่ไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งออกจากงานนะครับตรงนี้นะครับในมือขวาเพราะจุดอายุของคุณมันจะดีเริ่มดีก็คืออายุ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ขึ้นไปนะครับถึงตรงนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรจะทำอะไรตามฝันเราได้เลยนั่นเองนะครับนี่คือลักษณะของมือขวานะครับเดี๋ยวไปดูที่มือซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับเรื่องของมือขวาเป็นเส้นสมองที่ค่อนข้างตัดสินใจเร็วนะครับต้องระวังนิดนึงใจร้อนนะครับคบกับคนนอกบ้านกลายเป็นว่าคบกับคนนอกบ้านเราจะเสียเปรียบนั่นเองนะครับต้องระวังนิดนึงนะ นี่คือลักษณะของมือขวามือขวาผ่านไปทีนี้มาดูที่มือซ้ายนะครับมือซ้ายเรื่องของส่วนตัวมีอะไรต้องแนะนำ <coughs> มือซ้าย โอเคนะครับมือซ้ายที่เห็นก็คือเส้นสีดำเห็นไหมครับเส้นสีดำเส้นสีดำแล้วก็เส้นสีฟ้าเส้นนี้สำคัญนะครับตรงนี้เดี๋ยวมาคุยกันว่านี่คือเส้นอะไรนะครับอ่ะทีนี้มาดูที่มือซ้ายก่อนนะครับจุดอายุเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ มือซ้ายเส้นจิตใจขึ้นเนินเสานะครับแบบนี้ถือว่าเป็นคนที่มุ่งเรื่องของการเงินเขาเรียกว่าเป็นคนหาเงินเก่งนั่นแหละครับแบบนี้ถือว่ามือซ้ายสังเกตนะครับมือซ้ายกับมือขวามือซ้ายสวยกว่านะครับแบบนี้ถือว่าซ้ายกับขวาซ้ายสวยกว่าเหมาะที่จะทำธุรกิจตัวเองดีกว่าไปทำงานรับจ้างดีกว่าไปทำงานเงินเดือนนะครับแล้วอาชีพของเราล่ะครับที่จะทำธุรกิจตัวเองเนี่ยมีอะไรทำได้บ้างนั่นเองนะครับเดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงนิดนึงนะครับจะไล่เรียงให้ละเอียดเลยนะครับมาดูเส้นจิตใจก่อนนะครับเส้นจิตใจเรื่องของความรับผิดชอบเรื่องของการงานเรื่องของการเงินการค้นการความขยันเรื่องของการหาเงินทุกอย่างนะครับมือนี้ไม่น่าเป็นห่วงในมือซ้ายนะครับถือว่าเป็นคนหาเงินเก่งนะครับเพราะว่ามีเส้นสีแดงแตก victory แล้วก็มีสีฟ้าแตก victory นะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับเส้นวาสนาเกิดขึ้นจากตัวเองทั้งสองตัวนะครับ ถือว่าดีนะครับทีนี้มาดูเส้นสมอง นี่คือเส้นสมองสิ่งสำคัญคืออยู่ตรงนี้นะครับเส้นสมองออกแนวทาง เนินจันทร์นะครับออกมาเนินจันทร์หมายถึงว่าเนินเป็นเนินที่มีความฝันการจินตนาการนะครับแบบนี้เนินจันทร์บ่งบอกถึงเรื่องของการจินตนาการมีความละเอียดอ่อนนะครับเป็นคนที่มีความรอบคอบต่างกับมือขวานะครับมือขวาเป็นคนใจร้อนนะครับถ้าเกิดทำงานเรื่องของทำงานรับจ้างเขาเนี่ยนะครับจะไม่คิดอะไรมากแต่มือซ้ายบรงตรงนี้ถือว่าเป็นคนที่อ่าตรงนี้ถือว่าเป็นเนินที่ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับเนินซ้ายมีอะไรบ้างนะครับ เนินซ้ายเป็นยังไงนี่คือเนินจันทร์นะครับนี่ทำไมบอกว่าเนินจันทร์เป็นยังไงนี่คือกลุ่มของสันมือที่เนินจันทร์นะครับแบบนี้ถือว่าเรามาถูกไอ้เรื่องของ <coughs> เส้นสมองลงแนวทิศทางของเนินจันทร์ก็คือมีการจินตนาการแล้วการจินตนาการแล้วความละเอียดเนี่ยนะครับสิ่งที่เขาทำมันทำอะไรได้บ้างนะครับทีนี้เราก็ต้องคงใช้วันเดือนปีนะครับเข้ามาประกอบอีกทีหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่เขาทำนะครับมีทำอะไรได้บ้างแล้วก็เป็นธุรกิจตัวเองแล้วจะดีเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้งานของเขาทำงานเกี่ยวกับงานนวดนะครับงานนวดงานสปา ไม่ตอบโจทย์นะครับจำไว้นะครับงานนวดงานสปาไม่ถือว่าดีนะครับทำได้แต่มันตกเรื่องของความลำบากความเหน็ดเหนื่อยนะครับแต่ดวงนี้นะครับสิ่งที่ไปได้ก็คือเรื่องของงานเสริมสวยนะครับจำไว้นะครับหนึ่งนะครับงานเสริมสวยขายเสื้อผ้าออกแบบเสื้อผ้านะครับให้รู้ว่าทุกอย่างนะครับงานเครื่องประดับนะครับอยู่กับเรื่องของความงามนะครับรับจ้างทำให้เขาโรงงานก็ทำครีมให้นะครับแบบนี้สั่งเป็นครีมสั่งอะไรนะครับให้รู้ว่าอยู่ในความงามนะครับเรื่องของอาหารก็ได้นะครับเรื่องของอาหารร้านอาหารนะครับแม้กระทั่งธุรกิจกาแฟนะครับได้หมดนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นลักษณะเป็นการเกี่ยวกับเรื่องของความงามนะครับการจินตนาการการออกแบบทรงผมออกแบบเสื้อผ้า นะครับมันออกไปแนวทางนี้นะครับนี่คือลักษณะเพราะเส้นปลายของเขามันจะมีความรอบคอบและความละเอียดอ่อนนะครับตรงนี้ถือว่ามันดีมากๆเลยนะครับนี่คือลักษณะของเส้นของเขานะครับแล้วมีเส้นชีวิตที่ลงมา โอบล้อมเนินสุขนะครับแบบนี้ถือว่ามีความอดทนดีมีความขยันนะครับแบบนี้แต่การงานเนี่ยนะครับมาเส้นสมองเนี่ยลงมาแบบนี้ถือว่าบางคนอาจจะว่าทำงานช้ามันก็แน่นอนนะครับเส้นสมองออกแนวนี้ถือว่าเป็นคนคิดนานทำนานเนี่ยนะครับแบบนี้ถ้าคิดงานมีความละเอียดนะมันก็ยังออกมาดีอยู่แล้วนะครับผลงานนะครับฉะนั้นคำถามที่ถามว่าจะทำธุรกิจอะไรดีนะครับค้นคว้าตัวเองค้นหาตัวเองยังไม่เจอจำไว้นะครับตรงนี้ถือว่าเรื่องของธุรกิจความงามดีที่สุดธุรกิจอาหารดีที่สุดนะครับธุรกิจความงามอาหารกาแฟนะครับแม้กระทั่งงานถ้าเกิด งานอะไรอีกนะครับก็มีธุรกิจอาหารกาแฟเสื้อผ้าออกแบบทรงผมออกแบบเสื้อผ้านะครับอยู่บนประมาณนี้นะครับเครื่องประดับหรือแม้กระทั่งพวกครีมบำรุงผิวทุกอย่างนะครับทุกอย่างมือนี้สามารถทำได้แล้วมาดูอีกจุดหนึ่งนะครับเขามีเส้นโซโลมอนนะครับตัวนี้ถือว่ามีเส้นผู้เชี่ยวชาญเกิดขึ้นนะครับเห็นไหมครับเส้นนี้ถือว่าทำแล้วนะครับทำแบบนี้นะครับตรงนี้มีเรื่องของความสามารถนะครับแบบนี้ถือว่าความสามารถมือนี้ต้องมีความสามารถเฉพาะตนอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่แล้วนั่นเองนะครับลองนะครับสิ่งที่แนะนำก็คือตรงนี้แต่ถ้าเกิดงานนวดงานสปาถือว่าไม่ตอบโจทย์นะครับตรงนี้ถือว่าไม่ตอบโจทย์เรื่องของการงานและอีกอย่างหนึ่งนะครับสิ่งที่ชอบนะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นไปได้นะครับอยากเรียนเรียนเรื่องของวิชาการเรื่องของอาชีพนะครับสิ่งที่ทำได้ก็คือถ้าจะหลุดไปเลยก็คือเป็นงานพวกเกษตรนะครับแบบนี้พวกงานเกษตรนะครับออกไปแนวทางนั้นเลยนะครับแต่ว่าสำคัญเลยอันนี้เกษตรนี่ถ้าเกิดรักความสงบนะครับพูดถึงถ้าเกิดบั้นปลายชีวิตนะครับก็สามารถทำได้นะครับเรื่องของเกษตรเรื่องของการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงฟาร์มเปิดฟาร์มทุกอย่างนะครับแบบนี้ทำได้นั่นเองนะครับเลี้ยงฟาร์มเกี่ยวเกษตรเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่มันจะโดดเด่นที่สุดก็คือเรื่องของงานเกี่ยวกับงานเสื้อผ้านะครับอันนี้นะครับสามารถไปได้เลยงานเสื้อผ้างานร้านอาหารนะครับ <coughs> อาจจะไล่มานะครับอาจจะไล่ไม่หมดนะครับเดี๋ยวยังไงก็ ต้องถามนะครับเจ้าของลายมือก็คงต้องถามอีกแล้วครับว่าเขามีความฝันอย่างไรบ้างนะครับแต่ว่าลายมือมันไปแนวนี้เราก็พูดแนวนี้นะครับทีนี้เส้นวาสนาล่ะครับเกิดขึ้นทั้งสามเส้นเลยนะครับอีกสองเส้นนะครับเนี่ยเส้นนี้นะครับขึ้นจากไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามมือนี้จะสำเร็จได้ต้องพึ่งตัวเองนะครับดวงนี้นะครับเกิดขึ้นเห็นไหมครับเนี่ยเส้นวาสนาเกิดขึ้นเลยนะครับตัวนี้ก็ตั้งขึ้นนะครับแล้วก็มีความสามารถพิเศษตรงนี้นะครับคือสิ่งที่พยายามค้นหาตัวเองให้เจอนะครับทีนี้อาจจะมา ก้าวกระโดดคำถามอีกคำถามหนึ่งก็คือเรื่องของคู่ครองนะครับคู่ครองเห็นไหมครับเส้นนี้นี่คือเส้นสีดำนะครับที่ผมทำไว้นะครับหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นนะครับสามเส้นถ้ารวมเมทริกเข้าไปก็รวมๆประมาณหกเส้นฉะนั้นการที่เราจะมีคู่นะครับเราจะมีปัญหาอยู่หกรอบนะครับตั้งแต่วันไอ้ตรงนี้ไปนะครับจะไปเจอประมาณเกือบหกครั้งก็คือถ้าเกิดไม่รู้ตัวเนี่ยนะครับไปทะเลาะกันเนี่ยสามารถเลิกได้หกครั้งนะครับเนี่ยเส้นปัญหาบางทีไอ้เส้นปัญหาเนี่ยบางทีมันก็ไม่อาจไม่ทะเลาะเกินไปนะครับแบบนี้ถือว่าถ้าเกิดได้คู่ครองถึงเขาถ้าเกิดเขาไม่สร้างความเดือดร้อนอย่างอื่นให้คือแฟนไม่มีเรื่องของเป็นเจ้าชู้ไปเป็นโน่นเป็นนี่แต่กลายเป็นว่าแฟนอาจจะป่วยให้เรารักษาก็ได้นะครับแล้วทีนี้มาดูที่เส้นแฟนนะครับนี่คือเส้นแฟนอีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นแฟนห้อยกับชีวิตนะครับแล้วไม่มีเส้นวาสนาเกิดขึ้นจากเนินจันทร์เนี่ยนะครับแบบนี้ถ้าเกิดเรามีคู่เนี่ยนะครับแบบนี้เขาพึ่งเรานะครับเราไม่ได้พึ่งเขานะครับแบบนี้หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดได้คู่เนี่ยนะครับบางทีถ้าดวงดีไปเลยเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นแฟนดีแล้วก็เลยให้เงินเราตลอดนะให้เราเป็นผู้บริหารก็ได้นะครับแต่บางทีนะครับลายมือเนี่ยนะครับเราก็ดูได้ลักษณะของการวิ่งเส้นดำวิ่งเข้าสร้างปัญหานะครับเส้นดำวิ่งเข้าสร้างปัญหาแบบนี้ถือว่ามีปัญหาเรื่องคู่ก็ได้นั่นเองนะครับเนี่ยแบบนี้ ถ้าเกิดคนมีคู่ในแบบนี้ถือว่ามีปัญหาถึงขั้นได้เลิกกันแล้วครับเส้นแบบนี้มีโอกาสเลิกกันฉะนั้นลายมือนี้ก็เลยถ้าเกิดจะมีคู่ถามว่ามีได้ไหมมีได้ครับแต่ว่าหนึ่งจะให้ดีหลีกเลี่ยงการมีแบบนี้ก็คือต้องอยู่คนละที่จะดีนะครับฉะนั้นดวงที่คุณถามมาเขาบอกว่าจะมีชาวต่างชาติไหมไอ้โน่นไอ้นี่บางทีนะครับหมอดูทั่วไปก็คงมองแบบนั้นละครับเรื่องของแฟนตรงมรณะนะครับบางคนก็มองเรื่องของอยู่คนละที่คนละทางจะดีนะครับแต่ศาสตร์ของเราถือว่าดวงของคุณตกพยายะนะครับแบบนี้ถือว่าดวงถ้าดวงก็คือหนึ่งนะครับต้องระวังเรื่องของผู้ชายที่ไม่โสดนะครับจำไว้นะครับดวงของคุณนะครับถ้าเป็นเรื่องของผู้ชายที่ไม่โสดก็คือบางทีเขาอาจจะบอกว่าเลิกแฟนแล้วนะครับกลายเป็นว่าเลิก ต้องดูว่าเขาเลิกจริงหรือเปล่านะครับแบบนี้ถือว่าแฟนไปตกในเรือนที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับกลายเป็นว่าเผลอๆเราอาจจะเป็นเมียน้อยได้ก็ได้นั่นเองนะครับจากนั้นดูให้ดีนะครับเขาเรียกว่าได้ตัวแต่ไม่ได้ทะเบียนหรือได้ตัวได้ทะเบียนแต่ไม่ได้ตัวบางทีจดทะเบียนกับเราแต่ไปอยู่กับคนอื่นนะครับหรือบางทีอยู่กับคนอื่น จดทะเบียนคนอื่นแต่มาอยู่กับเราเนี่ยครับมันจะสลับอยู่แบบนี้นะครับก็เลยกลายเป็นว่าเวลาคุณไปดูดวงที่อื่นเนี่ยเขาจะบอกว่าด้วยแฟนชาวต่างชาติไอ้นนใบนี่บ้างนะครับกลายเป็นว่าเส้นที่มันตัดนี่นะครับคือมันจะตอบโจทย์ได้เลยนะครับเห็นไหมครับว่าเนี่ย เส้นเป็นคู่สร้างปัญหานั่นเองนะครับก็เลยสรุปว่ามือนี้คู่ไม่เหมาะนะครับแต่ถ้าถามว่ามีได้ไหมมีได้ครับมีได้ไม่ใช่ว่ามีไม่ได้นะครับแต่ที่พูดมานะครับก็ป้องกันตรงนั้นแค่นั้นเองแล้วก็จุดอายุนะครับตรงนี้นะครับมันไม่สามารถที่จะตอบได้ชัดเจนนะครับแบบนี้ถ้าเกิดมีคู่ก็ต้องระวังเรื่องของการมีปัญหานะครับแต่จุดอายุของคุณมันอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับแสดงว่าอีกสองปีข้างหน้าจำไว้นะครับเรื่องของอีกสองปีข้างหน้าอายุไม่ใช่สองปีข้างหน้าอายุสี่สิบสี่นะครับตรงนี้อายุประมาณสี่สิบสี่เรื่องของอายุสี่สิบสามย่างสี่สิบสี่ถือว่าเรื่องคู่ไม่ดีนะครับสี่สิบสามเรื่องของคู่ไม่ดีนะครับจำไว้นะครับถ้าเกิดมาปีนั้นอย่าเพิ่งเอานะครับกลายเป็นว่าอายุประมาณสักสี่สิบห้า สี่สิบหกดวงของคุณจะดีก็คือสี่สิบหกขึ้นไปถึงจะดีนะครับจำไว้นะครับเรื่องของอายุเรื่องของจุดอายุแล้วก็จะทำทุกอย่างธุรกิจที่ผมพูดมานะครับไม่ใช่ว่าให้ทำปีนี้นะครับถือว่าปีนี้ของคุณจุดจังหวะชีวิตจุดจังหวะอายุเราไปเจอเส้นตัดดังนั้นถ้าเกิดธุรกิจที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณออกงานมาเนี่ยแล้วมาทำตามที่ผมพูดเนี่ยโอกาสที่จะไปรอดยากมากนะครับเพราะมันมีฝ่ามรสุมก็คือเส้นตัดมันขวางน้ำเยอะนะครับแบบนี้ที่บอกว่าทำได้นะครับมันไม่ใช่ทำได้ตลอดแต่ว่าคุณต้องผ่านอายุสี่สิบหกปีขึ้นไปถึงจะทำได้แล้วก็ดีด้วยนะครับจำไว้นะครับอยู่ต่างประเทศหรืออะไรก็ตามนะครับอยู่ที่นู่นเก็บเงินไว้ช่วงอายุปลายๆก็คืออายุสี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบจนถึงเจ็ดสิบเลยนะครับทีนี้ก็ไม่มีปัญหามันกำลังอยู่แดนมรสุมอยู่แดนที่กำลังอยากจะออกอยู่แดนที่กำลังอยากเบื่ออยากมาทำธุรกิจตัวเองนะครับไม่ว่าธุรกิจอะไรก็ตามช่วงนี้ไม่เหมาะที่จะออกมาทำนะครับจำไว้นะครับเพราะลายมือของคุณมันมีเส้นตัดอยู่นะครับแบบนี้ถือว่าตัดแบบนี้นะครับมันตัดชื่อเสียงด้วยถ้าเกิดมาทำก็คือธุรกิจของเราก็ไม่ดังลงทุนไปก็ไม่ได้คืนอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีปัญหาก็คือรายรับเท่าเดิมรายจ่ายมันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับต้องระวังนิดนึงนะครับส่วนเรื่องของปีหน้าหลังจากเดือนเกิดไปแล้วนะครับเดือนหลังจากประมาณสักต้นปีเนี่ยนะครับประมาณธันวามกราเนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของเพื่อนฝูงนะครับต้องระวังนิดนึงนะครับอาจจะมีเรื่องมีราวกันได้นะครับเรื่องของเพื่อนฝูงเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเรื่องพ่อก็ได้นะครับหรือ คนในที่ทำงานก็ได้นะครับต้องระวังนิดหนึ่งญาติพี่น้องก็ได้นะครับจะสร้างความเดือดร้อนให้ในปีหน้านะครับถ้าเป็นเรื่องของการเงินก็เสียไปเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับถือว่าแก้เคล็ดไปนะครับส่วนอายุนะครับสี่สิบสามย่างสี่สิบสี่การเงินดีมากเลยแต่เรื่องคู่ไม่ตอบโจทย์เท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้สี่สิบสามย่างสี่สิบสี่อ่าประมาณนี้นะครับกะด้วยสายตานะประมาณนี้เรื่องของคู่ไม่ตอบโจทย์ก็คือมันมีเส้นขึ้นเข้ามานะครับทำมุมแบบนี้ถือว่าความรักช่วงนั้นไม่ดีนะครับกลายเป็นว่าประมาณระยะสักสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดขึ้นไปจะดีนะครับและจะถามว่ามันจะแก่เกินไปไหมนะครับคำถามนี้ก็คงจะตอบต้องถามแบบนี้อยู่แล้วนะครับถามว่าถ้าเกิดมีมีได้นะครับแต่ถ้าที่ผมพูดมานะครับก็ ต้องทำใจนะครับตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นมันอาจจะยังไม่ได้ดังใจเท่านั้นเองนะครับอายุ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ขึ้นไปมันถึงจะดีเท่านั้นเองนะครับไม่ใช่ว่าเอาไม่ได้นะครับแบบนี้ให้รู้นะครับมันจะยังไม่ได้ดังใจเรื่องของคู่ครองมันจะไปดีตอนอายุ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ขึ้นไปให้รู้นะครับว่าดวงนี้ตั้งแต่อายุ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ขึ้นไปจนถึงอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ ไม่ค่อยจะมีปัญหานะครับแต่เรื่องของคู่นะครับไม่ตอบโจทย์ในมือนี้ไม่ว่าจะปีไหนก็ตามถือว่าหนึ่งที่ผมพูดมาเราพึ่งเขาไม่ได้กลายเป็นว่าเขาพึ่งเรานะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะทำได้แต่เขาจะพึ่งเราเท่านั้นหรือจะมาสร้างความเดือดร้อนให้เรานะครับจะเป็นแบบนี้ไปนะครับในเรื่องของคู่นะครับจากนั้นก็ ก็คงอยู่ที่เจ้าของลายมือแล้วละครับว่านะครับก็จะพิจารณายังไงนะครับสุดท้ายนะครับนี่คือลายมือคือแผนที่นะครับเป็นแค่แผนที่เป็นแนวทางนะครับแผนที่เป็นแนวทางเฉยๆนะครับส่วนที่การตัดสินใจหรือการเดินทางมันเป็นเรื่องของเจ้าของลายมือนะครับแต่ช่วงนี้ไม่เหมาะนะครับที่จะมาลงทุนอะไรนะครับถ้าเกิดจะกลับต่างจากประเทศนะครับกลับมาที่ไทยก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นมากมายนะครับเรื่องของปีนี้เรื่องของการเงินแต่การเงินปีหน้านะครับถ้าคือยังอยู่ต่างประเทศอยู่นะครับก็ยังพอได้นะครับปี ปีสองปีเนี่ยข้างหน้าเนี่ยนะครับปีหกสาม หกสี่ขึ้นไปเนี่ยนะครับหกสาม หกสี่เนี่ยนะครับถือว่า เออหกสี่ หกห้าสินะครับถือว่าไปได้นะครับถือว่าเรื่องของการเงินพอได้อยู่นะครับฉะนั้น ก็ดูที่อายุของคุณนะครับอายุประมาณสัก สี่สิบหกขึ้นไปนะครับถึงมาทำธุรกิจธุรกิจที่ผมพูดก็คือสิ่งที่ผมพูดไปรอบแรกก็คือเรื่องของธุรกิจความงามธุรกิจอาหารนะครับพวกขนมหวานอาหารพวกนี้ของกินเนี่ยทำได้นะครับความงามก็ทำได้นะครับแต่งานนวดงานสปา งานอื่นไม่เหมาะนะครับกลายเป็นว่ามันไปเด่นอยู่เรื่องนั้นนี่คือคำถามที่คุณถามมาว่าจุดอายุของคุณนะครับงานแก่หรือตอนแก่ตัวไปก็บ่งบอกถึงเรื่องของเกษตรไปเลยนะครับถ้าชอบความสงบและบรรยากาศนะครับสามารถไปได้นั่นเองนะครับนี่คือลักษณะของลายมือนี้นะครับก็คงจะจบคลิปประมาณนี้นะครับขอบคุณเจ้าของลายมือนะครับมีอะไรก็ฝากคำถามมาทีหลังก็ได้นะครับนิดหน่อยอาจจะตัดพอความเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณเจ้าของลายมือแล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้ชมที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับท่านไหนที่ต้องการนะครับท่านผู้ชมที่ต้องการทำคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อไลน์มาได้เลยนะครับมีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับแล้วก็ ต้องถ่ายรูปมือยังไงนะครับติดต่อมาทางไลน์ได้เลยนะก็คงประมาณนี้แหละครับแต่ว่าคลิปนะครับช่วงนี้คิวค่อนข้างแน่นนะครับก็อาจจะไม่ได้เร็วนะครับบางทีก็สองวันถึงสามวันบางทีก็สี่วันเลยก็ยังมีนะครับก็แล้วแต่ผมจะทำกำลังจะทำไหวนะครับเพราะว่ามันมีทั้งงานที่ที่สำนักงานด้วยนะครับก็สลับไปสลับมาแบบนี้นะครับก็คงจบคลิปประมาณแค่นี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณมากๆครับ